ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันนี้ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้หลาย ๆ คนคิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องทรัพย์สินนะคะ คิดเรื่องที่ดินนะคะ คิดเรื่องความรักนะคะ หลาย ๆ คนช่วงนี้ มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบ หรือคนที่คุณรอคอยมานาน คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หลาย ๆ คนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ เดินทางระวังในเรื่องของการขับรถอย่าขับรถเร็วอย่าใจร้อนระวังเกิดอุบัติเหตุระวังมีปัญหาเกี่ยวกับขานะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ หลาย ๆ คนช่วงนี้อยากจะไปทำสวย อยากจะไปเสริมสวย หรืออยากจะไปทำศัลยกรรมนะคะ ในช่วงนี้ ใครที่รอคอยข่าวดีเรื่องความรักอยู่นะคะ คนที่อยู่ห่างไกลกันแยกกันอยู่ มีโอกาสได้กลับมาเจอกันนะคะ จะได้กลับมาเจอกันนะคะ ใครที่ รอข่าวจากทางไกลมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ หลายๆคนกำลังคิดเรื่องบ้านเรื่องที่ดินอยากซื้อบ้านนะคะ อยากซื้อบ้านอยากซื้อที่ดิน อยากซื้อของสวยๆงามๆให้กับตัวเอง สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านทะเบียนรถ ให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีม่วง สีเหลือง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 921 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ